สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะกราบสวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส่วนแบ่งของแม่ตะวันนะคะพวกหวานเราจัดป้อนเลยนะคะ เมื่อคืนไลฟ์สดกันนะคะ ได้ส่วนแบ่งนะคะมาให้แม่ตะวันได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่ใจบุญคุณพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เติมคะแนนเข้ามาเลี้ยงช้างชราทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ให้แม่ตะวันได้กินได้อิ่มท้องนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ แล้วก็กราบกราบกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านเข้ามาช่วยเป็นสะพานบุญทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ที่แม่ตะวันเรานะคะเพิ่งได้กินผลไม้นะคะ เพราะว่าแม่ควานก็ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่โดนไล่ที่มานะคะ พวกเราก็ยังหาที่อยู่ยังไม่เสร็จเลยนะคะ วันนี้ก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ วันไหนว่างก็จะได้ไลฟ์สดกันนะคะ ตอนเย็นก็จะมาไลฟ์อีกนะคะ ฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ รวยแล้วรวยสิบเท่าพันเท่าเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆวันนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ